สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มผู้ติดตามใน Facebook กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ พิมพ์คำว่า เค เอ็ม Social นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ กดกลับไปได้เลยค่ะ เว็บไซต์นะคะ ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกลับไปได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์หลักของ เค เอ็ม Social แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มรีวิวนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีบริการออนไลน์ที่มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านนะคะ อย่าลืมติ๊กตรงนี้กันด้วยนะคะ กดสมัครกันได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไว้แล้ว เคยเข้าใช้งานกันไว้แล้ว สามารถกดเข้าใช้งานกันได้เลยนะคะ กดกลับไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักของ เค เอ็ม เค เอ็ม Social แล้วนะคะ เป็นที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ก็จะมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ และหลากหลายบริการด้วยนะคะ ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนเป็น Facebook นะคะ เพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์นะคะ บริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ขอเลือกเป็นอันแรกนี้แล้วกันนะคะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ เราก็นำมาจากโพสต์ที่เราต้องการจะใช้บริการนะคะ เป็นโพสต์นี้นะคะ โพสต์ปั๊มโปรไฟล์นะคะ ตัวนี้ยอดเก่าอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ นะคะ นำมาวางได้เลยนะคะ จำนวนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย ใส่ไป หนึ่งร้อย นะคะ ในราคา เจ็ด บาทเองนะคะ กดส่งได้เลยค่ะ มาที่คำสั่งซื้อใหม่กันนะคะ คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ คือออเดอร์ของเพื่อนๆที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในนี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ สถานะสถานะตอนนี้นะคะ ก็เราดำเนินการกันอยู่นะคะ รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็มีอยู่ สาม ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร TrueMoney Wallet คริปโตนะคะ สามารถสั่งจ่ายกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ไปดูบริการกันค่ะ บริการของเว็บไซต์ตรงนี้ทุกๆบริการเลยนะคะ และทุกๆแพลตฟอร์มเลย ก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยค่ะ และสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เลยนะคะ แนะนำเพื่อนนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้ สามารถคัดลอกลิงก์กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ติดต่อแอดมินตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะ นำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่งตัวกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะกลับไปดูที่หน้า Facebook นะคะ ว่ายอดผู้ติดตามขึ้นหรือยังนะคะ ลองดีดูสักครั้งนะคะ ตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะสามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะเพื่อนๆท่านใดนะคะต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์การสร้างตัวตนการเพิ่มความปังของช่องนะคะลองให้เว็บไซต์ตัวนี้เป็นตัวช่วยกับเพื่อนๆดูนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมขอบคุณนะคะ